ผมชื่อนายมานพอุทัยทิพย์ครับ การศึกษาชั้นประถมศึกษา จบที่โรงเรียนหนองบัวลำพูวิทยายนจังหวัดหนองบัวลำพู มัธยมปลายที่โรงเรียนยางตลาด วิทยาคารอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ปัจจุบัน รับตำแหน่งพนักงานขับเครื่องจักรกลขนาดกลางอยู่ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก่อนหน้านั้นก็ เคยทำงานที่กรมชลประทาน จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอยู่ประมาณสิบสองปี หลังจากนั้นก็ สอบไปสอบบรรจุที่ จังหวัดสกลนครนะครับซึ่งเป็นลูกจ้างประจำ เสร็จแล้วทีนี้สอบได้อันดับที่ห้าเนื่องจากว่าเขาเอาสามคนที่จังหวัดสกลนคร เสร็จแล้วทางจังหวัดขอนแก่นได้เรียกบรรจุเอา ตำแหน่งของสกลนครมาบรรจุที่ ขอนแก่นในรพช.จังหวัดขอนแก่นนะครับ หลังจากอยู่รพช.นะครับอยู่รพช.มาถึงปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับก็ถ่ายโอนมาที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นของเรา จนมาถึงปัจจุบันก็รักษายังอยู่ตำแหน่งพนักงานขับเครื่องจักรกลขนาดกลางนะครับ คติประจำใจในการปฏิบัติงาน ก็คือรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดที่ได้รับมอบหมายนะครับ ก็พยายามศึกษาแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ ที่หัวหน้าได้มอบหมายให้อย่างดีที่สุดนะครับ ความภาคภูมิใจก็ภาคภูมิใจที่ตัวเองได้รับราชการ ชีวิตได้รับราชการแล้วก็ได้มาอยู่ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นของเราก็มีความ ภาคภูมิใจมากครับประวัติครอบครัวนะครับแต่งงานอยู่กับ คุณพนากรอุทัยทิพย์นะครับมีลูกด้วยกันหนึ่งคน ปัจจุบันก็คุณพนากรก็รับราชการอยู่ที่ จังหวัดชัยภูมินะครับตำแหน่งผอ.ยุทธศาสตร์นะครับ ความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งที่ได้มาอยู่อบจ.นะครับและก็รู้สึกว่าตอนแรกที่จะถ่ายโอนมาก็รู้สึกกังวลใจและก็หนักใจมากเนื่องจากทราบข่าวว่าทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดนี่จะมีข้าราชการท้องถิ่น แล้วก็อาจจะปกครอง เราอาจจะอยู่ได้เขาไม่ได้ แต่พอมาอยู่แล้วความรู้สึกตรงนั้นมันหายไปครับมีความอบอุ่น แล้วก็รัก อบอุ่นมากครับทั้งข้าราชการการเมืองข้าราชการประจำไม่ว่าจะเป็นข้าราชการไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพ้อง ให้ความอบอุ่นมากครับรักและก็ผูกพันมากครับกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดของเรา โดยเฉพาะนายกของเรามีความ เป็นกันเองมากครับออกพื้นที่ที่ไหน นายกของเรานี่จะ เป็นที่ยอมรับของประชาชนมากก็ภูมิใจมากครับที่ได้มาอยู่อบจ.ของเราครับ